โมจิชีสยูสุ
ไม่มีความน้องอ่ะ
อุ้ยตอนแรกว่าจะกัดนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาริกาโต
โอเซมัส
สวัสดีทุกคนพบกับช่อง Spoon Story
Spoon Story
Spoon Story ทำไมมันถึงรู้สึก fresh ได้ขนาดนี้เพราะว่าวันนี้เราอยู่ย่านใจกลางเมือง ซึ่งนั่นก็คือเส้นสุขุมวิทเพราะวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมากินร้านไม่ลับแต่
แต่คนไม่รู้
คนไม่รู้คอนเซปต์ก็คือว่าเราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปกินร้านอาหารญี่ปุ่น
ใช่แล้ว
ที่แบบว่าคิโคอาโนเนะน่ารักน่ารักหน่อยแล้วอีกอย่างเนี่ยจะบอกว่าอาหารอะอร่อยมากทั้งคาวและหวาน เราไปเจอกันเลยใน สาม ร้านญี่ปุ่นน่ารักน่ารักใจกลางสุขุมวิทไปเลย
Let's go.
go
よいよいどんだよ。
และแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Peace oriental
teahouse
เอาจริงป้าร้านเนี้ยเป็นร้านที่เราอะอยากจะกินมาตั้งนานแล้ว แล้วเมนูที่อยากจะกินเลยนะ มันคือโมจิชีส
โมจิป่ะอ่า
โมจิชีสยูสุ
เขาเคลมว่าชีสนี่หมักสองปี
กรรมวิธีในการคิดค้นอะสามปีเปิดมาสามปี
ซึ่งก็วางไว้เฉยสองปี
ไม่ใช่ปีแรกเขาก็ดูก่อนว่าเขาจะทำอะไร
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ไปทำอะไรวะสองปี
อีกปีหนึ่งเขาก็แบบว่าคิดสูตร
เอ
อ๋อ
เว้ย
อ มาแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว
แค่
ถ้วยโฮจิชะเย็นนะคะ
ดีค่ะ
ตัวนี้ถ้าตั้งไว้สักพักหนึ่งแนะนำให้แกว่งถ้วยเบาๆนะคะ เพราะว่าชามันจะตกตะกอนลงไปข้างล่าง
เธอดูสิ คืออยากให้จับมากเลยคืออันเนี้ยเขาบอกว่ากระเบื้องเนี้ยเขาแช่เย็นมาก่อนจับจับจับ
อ๋อ
เออ เป็นกระเบื้องเย็น
เออ
เย็นจริงอารมณ์เหมือนบาร์พักมินิเลย
จะกินแล้วนะ
เออ
กินเลยกินเลยพอแล้วพอแล้ว
มี
ว้าว
ใช่ไหม
เฮ้ยมันดีว่ะไอไอตัวนี้เกินคาดว่ะไม่
ตอนแรกนางเกือบจะไม่สั่งให้ฉันแหละ
อะไรล่ะมึงอะไรล่ะ
ตอนแรกนางเกือบจะไม่สั่ง
คือจะบอกว่ากลืนเข้าไปปุ๊บอะกลิ่นแม่งพุ่งขึ้นจมูกเลยอะมันหอมมาก
ครับผม
อันนี้จะเป็นโมจิสุนะคะ
จริงว่ะ
จะเป็นชีสเกรดสองปีนะคะ ตัวด้านนอกจะเป็นเปลือกส้มนะคะ เราจะใช้การเผาแล้วก็โรย
โมจิชีสยูสุ โอ้
เชี่ยน้องน้องเด้งอ่ะ
เห็น เห็นความวุลงไปแล้ววุลงไปดูดิ
น้องน้องเด้งอ่ะเมื่อกี้น้องเด้งอ่ะ
เอาน้องไปใกล้ๆปากเดี๋ยวน้องทะลัก
ดูดิ ดูดิ
ไม่มีความน้องอ่ะ
อุ้ยตอนแรกว่าจะกัดนะ
อุ้ยเอา
อย่าไป
แต่
เข้าปากให้หมดเลยอย่าอย่าอย่ากัด
อย่าไปกัดเลย ไปทำร้ายน้องสักอันเลยอ่ะพี่เออ อืม
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อยอืม
Hello, darkness, my old friend.
ไม่ไม่มีเล่นมุกต่อ
ชิป
นึกว่าแบะนึกว่าแบะ
อื
ไอ้เหี้ยนี่
มไอตัวโมจิอะนุ่มมาก
มัน
แกคิดดูนะ ผสมผสานระหว่างน้ำตาลไหม้กรอบๆใน texture ชั้นแรก กัดกรุบลงไป เจอความนุ่มของโมจิที่นุ่มมาก
อ่ะ
แล้วก็เจอชีสไส้ยูสุที่อยู่ข้างในถูกแม่งแบบแตกพ่านกันอยู่ในปากอะแม่งเหมือนวิ่งเล่นกันอะบอกเลยว่าเป็นคำที่กินแล้วสนุก
มีความแบบอ๋อ
เอารอน้องขึ้นไปหน่อยเร็ว
อ๋อ
เอาเอา
อุ้ยอีแม็กอะ
งำ เอาไอ้
สนุกไหมมึง
อืม
อันนี้มันเป็นอะไร
นึกไม่ออกว่าสนุกไงเจ๊
ตัวมัทฉะ Extreme Mix ตัวนี้นะคะ ตัวด้านนอกจะเป็นผงถ่านไม้ไผ่นะคะ เพื่อดูดซับคาเฟอีนตอนที่เราจะแบบว่ากินเข้าไปมันจะทำงานตอนช่วงนั้นค่ะ ทานคู่กับตัวข้าวเหนียวดำนะคะ
ตอนนี้นะที่เราสั่งไปมันจะเป็นไอติมมัทฉะเคลือบผงถ่าน
อ่า
แล้ววิธีการกินเขาเนี่ยเขาให้ตะเกียบมาเว้ย แล้วก็เจาะลงไปเลยจ้ะ
เฮ้ยมันแข็งเหรอ
อุ๊ย
เอ้ย
เอ้ย เนี่ยเจาะให้มันแบบว่า
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
น้องแตกอ่ะ
นี่ โอ้โห
skill ตะเกียบก็ไม่แข็งแรงอ่ะ
โอ้
อืม จากใจคนไม่ชอบมัทฉะ หอมมาก ไอตัวผงถ่านที่เคลือบข้างนอกอะตัดกับความหวานของมัทฉะ แล้วมันทำให้แบบกลิ่นลงตัวมากและกลิ่นถ่านดี มีเมนูตัดเลี่ยนเป็นยูสุชีส ซึ่งข้างในเนี่ยเป็นน้ำยูสุปั่น top ด้วยชีสพิเศษของทางร้าน มันต้องกินจากข้างบนตรงเนี้ยมันจะได้มีความชีสแล้วก็เนี่ยเนี่ย
มัน ตรงนี้ปะ มันไม่มันไม่ใช้หลอดเหรออ๋อ
เออมันไม่ใช่รอดหรอ อ๋อ
โอ้โห ดีจริงมึง เปรี้ยว หวาน ละมุน กลิ่นยูสุแบบชัดมาก ชีสมีความนุ่ม ร้านนี้เล่นอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เพราะแม่งอร่อย อร่อยทุกอันเลย
よいよいどんだよ。
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
นี่
Sendai Kamajinya เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ขายราเมง ความอร่อยของมันเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เป็นสองรองใครในย่านนี้เลย
เกิดมาเนี่ย
เปิดเข้ามาในร้าน
เป็นญี่ปุ่นเลยฮะ
เออแม่งเหมือนกับแบบหลุดเข้ามาใน
เหมือนเราอยู่ประเทศญี่ปุ่น
คือเมื่อกี้ที่อ่า
ญี่ปุ่นอะประติมากรรมผนังเนี่ยเหมือนกับเขายกแบบตู้ตู้ประตูตู้ของเขาจริงๆที่ญี่ปุ่นมาตกแต่งไอ้ยาซึมิมันเซงไอเซมันเตมะกะโด
อ่า เซมากุเต
เหยียบตีนกูต้อง
บ้าบอบบ้าบอ
อย่าจับนะเว้ย
ทำไมฮะ
เดี๋ยวน้ำสิง
เฮ้ยบ้าบ้าบ้า จะหาแล้วไม่นานคืออันเนี้ยน้ำมันถามพี่อยู่นะเว้ยว่า
ว่า
น้ำเปล่า อะไรวะเนี่ย
น้ำขวดเนี้ย
ครับผม
มีตำนานเว้ย
เฮ้ยว่าไงครับผม
ถ้าแม็กจับผีเข้า
เออผมไม่เชื่อหรอกไอ้เรื่องปีศาจเงี้ย
จับปุ๊บ เต้นปั๊บ
โอ้โห เล่นยากด้วยมันพื้นที่
จับปุ๊บ
ทำไมฮะ
เต้นปั๊บ
เอาดิ
เฮ้ยบ้าบอ
เอา
ใครจะไปเชื่อ
อันนี้มึงเต้นหรือมึงโดนผีเข้า
เนี่ยเนี่ย เนี่ยมันมันก็เหมือนกายภาพบำบัดอ่ะคุณใช่ไหม
จับปุ๊บ
เต้นปั๊บ
เป็นปั๊บตึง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 
โอ้ยตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเก็บเก็บไอ้เหี้ยไม่งอาถรรพ์แล้วเกิน
ตึง ตึงตึงตึง และตอนนี้ชามแรกของเราก็มาเลยกลิ่นหอมมากแล้วแบบเครื่องแบบแน่นมากน้ำซุปมันเข้มข้นแบบเหนียวมากอะ
อร่อยเหรอฮะ
ร้อนที่ลวกลิ้นกูหมดเลย เฮ้ยอร่อยอะเอาจริงว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินราเมงนะแต่คือสยบว่ะอันนี้บอกเลยว่าสยบได้อะ อืมเส้นราเมงอะเหนียวนุ่มมากและน้ำซุปเนี่ยเข้มข้นกลิ่นน้ำซุปกระดูกหมูอะหอมมากหอมมากๆ
よいよいどんだよ。
แล้วเราก็อยู่ในร้านชื่อ Rintaro แล้วนะฮะวันนี้เป็นร้านที่เขาบอกว่าเป็นร้านไอติมเจ้าเด็ดเจ้าดังที่มีสาขาจากญี่ปุ่นเนาะ
ถูกต้องจังหวัดชิบะ
ชิบะ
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 ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมก็เขาบอกร้านเนี้ยครับมีไอติมประมาณสามร้อยกว่ารสชาตินะฮะ
ตามฤดูกาล
ไม่รอแล้วไปเลยไปกินดีกว่า
มีอะไรเด็ดบ้างคะที่นี่แนะนำเลยหนึ่งเมนู
กามองแบร์ชีส
กามองแบร์ชีสกามองแบร์แปลว่า
กามองแบร์เป็นชีสฝรั่งเศสค่ะเป็นชื่อเมืองในฝรั่งเศสค่ะที่เขาดังชีสตัวนี้ก็เลยเอาชื่อเมือง
เราชอบชีสอ่ะ
ลองชิมก่อนได้นะคะ
เฮ้ยเราชอบแบบนี้
อร่อย
เราชอบแบบนี้
เหมือนกับเขาใส่พวกแบบ
อ๋อ
เหมือนมีวอลนัทด้วยอืมอร่อยมาก
นี่ก็ตัวโมจิค่ะ ถ้าชอบตัวโมจิเราจะมีงาดำอีกตัวนะคะ
อืมคือเราอ่ะเป็นคนชอบผงถั่วคินาโกะมาก อืมกลิ่นถั่วหอมมากเลยอ่ะ
มีเพื่อนฟักทอง
อันนี้ฟักทองส่วนอันนี้
ฝักอยู่บ้าบอคุณชงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ประจวบโกโก้นะครับเพราะเขาบอกว่าตอนนี้โกโก้ขึ้นชื่อของประจวบนะ ความเข้มข้นของโกโก้สูงมาก
โอเคงั้นเอา
ครับอันนี้ก็คือมันมีกามองแบชีอะโกโก้
ประจวบ
ประจวบเออประจวบไปยะลาแล้วเมื่อกี้ นะครับ ชีสเยอะมากอร่อยครับ
วอลนัทหวานละมุนมากถ้าเกิดสายชีสอะไม่ควรพลาดเมนูนี้บอกเลยขอลองกินประจวบโกโก้บ้าง อืมเข้มข้นจนค่อนข้างไปถึงแบบเปรี้ยวๆได้เลยต่อไปอันนี้ของเรานะเราสั่งมาเป็นนมสดกับเทอรี่โยเกิร์ต อุ้ยบอกเลยว่าชอบนี้มากสุดเป็นรสที่กินง่ายไม่ซับซ้อน
ใช่ใช่ใช่
เออ
มามารสต่อไปสิ
เทอรี่โยเกิร์ตแต่อันเนี้ยมันจะออกแบบตัดเลี่ยนอ่ะ
เฮ้ยเราชอบ
อร่อยมากยิ่งตัดกับนมสดตัดกับโยเกิร์ตอะ the best ฉันชอบอันนี้ที่สุดคือจะบอกว่าทุกร้านที่เราพาไปในซอยสุขุมวิทวันนี้มีทั้งคาวและก็หวานราคาเนี่ยสมเหตุสมผลแล้วก็รสชาติเนี่ยบอกเลยเลยว่าค่อนข้างพรีเมียมมากมากทุกร้านยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบไลฟ์สไตล์ในการกินนี้ก็อย่าลืมติดตามเราได้ที่ช่อง Spoon Story
วันนี้ไปแล้ว